สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะมาบอกต่อสูตรความอร่อยสปันจ์เค้กหรือว่าเค้กปอนด์ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้สารเสริมนะคะ จริงๆสำหรับสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรเอ่อ basic เค้กของคนฟินแลนด์ค่ะ ก็คือคนที่นี่จะไม่ใช้ เอส พี Violet ที่นี่ไม่มีขายค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆแต่อร่อยมากนะคะ ไม่ต้องใช้สารเสริมใดๆทั้งสิ้นนะคะ อืม เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้จะใส่ได้กับพิมพ์เค้กสองปอนด์พอดีนะคะ ไข่ไก่ควรใช้ไข่ไก่สดใหม่หรือไข่ออร์แกนิกค่ะ หลังจากที่เราวอร์มเตากันไว้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปผสมแป้งเค้ก เราก็จะมาเตรียมพิมพ์เค้กกันไว้ก่อนค่ะ ก็คือใส่กระดาษไขรองที่ก้นพิมพ์นะคะ แล้วก็ทาเนยบางๆด้านข้างของพิมพ์เค้ก หลังจากนั้นเราก็โรยแป้งบางๆ แล้วก็เคาะออกนะคะ เพื่อที่ว่าเค้กเราจะได้ไม่ติดพิมพ์นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเริ่มจากการตีไข่นะคะ คุณภาพของไข่มีผลต่อเนื้อเค้กนะคะ ควรจะเลือกใช้ไข่ไก่ที่สดใหม่หรือไม่ก็ไข่ไก่ออร์แกนิกค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆใส่น้ำตาลไอซ์ซิ่งลงไปตีกับไข่นะคะ เราจะค่อยๆใส่แล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะหมด แล้วก็ตีต่อจนกว่าไข่จะขึ้นฟูนะคะ ตอนนี้ก็ยังใช้ความเร็วระดับกลางเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆตีไปนะคะ ไม่ต้องรีบ เนื้อเค้กของเราจะนุ่มหรือจะแน่นหรือว่าจะยุบจะหด จะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับขั้นตอนของการตีไข่แล้วก็การผสมแป้งนี่แหละค่ะ ตอนนี้ไข่กับน้ำตาลเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นข้นๆแบบนี้นะคะ ข้นฟูค่ะ ดูนะคะ พับได้ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะค่อยๆร่อนแป้งลงไปตีผสมกับไข่นะคะ จะต้องค่อยๆร่อนลงไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ อย่าใส่ทีเดียวทั้งหมด สำหรับผงฟูให้ผสมลงไปในตัวแป้งก่อนที่จะเอามาร่อนลงไปตีกับตัวไข่นะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ สาเหตุที่เราผสมแป้งข้าวโพดไปกับแป้งเค้กก็เพราะว่าแป้งข้าวโพดเขาจะช่วยให้ตัวเค้กเซ็ตตัวได้ดีขึ้นค่ะ หลังจากอบเค้กเสร็จเค้กจะหน้าไม่ยุบนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตีไข่ด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่แป้งข้าวโพดอย่างเดียว พอใส่แป้งลงไปสักพักนะคะ เนื้อเค้กก็จะยิ่งเหนียวขึ้นค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่แป้งหมดแล้วนะคะ เราก็ตีต่ออีกสักพักค่ะ พอตีต่ออีกสักพักเราจะสังเกตเห็นว่าเนื้อเค้กจะยุบลงมานิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่อย่าตีต่อนานนะคะ ตีแค่พอให้เข้ากัน แล้วก็เช็คดูว่าพับได้แบบนี้หรือยัง ถ้าพับได้แบบนี้ก็พอละค่ะ เทเค้กใส่พิมพ์กันเลย ฟูดบูดแบบนี้นะคะ เทเค้กใส่พิมพ์หมดแล้วเราก็จะเคาะให้ลมออกจากพิมพ์เค้กสัก สองสาม ทีนะคะ แบบนี้ค่ะ ยกเค้กเข้าเตาอบนะคะ ใช้เวลาอบประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีค่ะ ให้คอยสังเกตหน้าเค้กนะคะ สามสิบห้า นาทีผ่านไปเราก็เอาเค้กออกมานะคะ ก็ให้ลองใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มที่เนื้อเค้กดูนะคะว่าเขามีอะไรติดออกมาหรือเปล่า ถ้าไม่มีอะไรติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะ รอให้เค้กเย็นตัวก่อนนะคะ แล้วก็แกะออกมาจากพิมพ์ค่ะ สีน้ำตาลแดงตรงขอบเค้กตรงนี้นะคะ เค้กเราไม่ได้ไหม้นะคะ แต่ว่าเป็นรอยไหม้จากเนยแล้วก็แป้งเค้กที่เราโรยไม่ให้ติดพิมพ์อะค่ะ แต่ว่าเราสามารถเอามีดสไลด์สไลด์ออกได้นะคะ เล็มออกได้ก็จะได้สวยๆแบบนี้ค่ะ สังเกตเห็นไหมคะว่าหน้าเค้กเราไม่ได้ยุบหรือหดตัวลงไปเลย เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้าเค้กแบบง่ายๆกันต่อนะคะ ก่อนจะแต่งหน้าเค้กเราก็ต้องตีครีมนะคะ ตีครีมต่ออีกสักพักจนกว่าจะเห็นว่าเนื้อครีมข้นและเหนียวขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ แปะครีมลงไปที่ฐานเค้กนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าตัวเค้กจะได้ไม่ลื่นไหลไปมาค่ะ เราก็จะทาแยมบนหน้าเค้กก่อนที่เราจะโปะครีมลงไปนะคะ แยมตัวนี้ไม่ทำเองค่ะ แยมสตรอเบอรี่หอมหวานมากเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ครีมลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็วางเค้กชิ้นที่สองทับลงไปนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ทาแยมสตรอเบอรี่ แล้วก็บีบครีมทับลงไปค่ะ ใส่ไส้เค้กหมดแล้วนะคะ ก็วางเค้กชิ้นที่สามทับลงไปเตรียมแต่งหน้าเค้กค่ะ ปาดครีมบนหน้าเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นก็มาปาดครีมรอบๆตัวเค้กนะคะ ถ้าชอบหนาๆก็ใส่หนาๆไปเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เมย์จะไม่ได้ทำแบบปาดครีมสวยมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเค้กแบบง่ายๆอะค่ะ สำหรับด้านหน้าเค้กก็วางสตรอเบอรี่สดหรือว่าสตรอเบอรี่แช่แข็งลงไปนะคะ แล้วก็ทาทับด้วยเจลาตินเพื่อที่ว่าสตรอเบอรี่จะได้ดูเงาเงานะคะ หลังจากนั้นเราก็บีบครีมเป็นรูปดอกไม้ไปรอบๆเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวเค้กนะคะ นี่แหละค่ะสตรอเบอรี่เค้กครีมแบบง่ายๆตามสไตล์ของคนฟินแลนด์นะคะ ง่ายๆแต่อร่อยมากค่ะ ลองทำกันดูนะคะ